การแนวการลงทุนของผมเป็นการลงทุนที่เน้นไปกับ flow ของตลาดเราเราไม่ได้มองที่เป็นภาพรวมเราเราเห็นแล้วแหละภาพรวมของอสังหาเนี่ยมันมันค่อนข้างจะซึมซึมอยู่ที่เป็นภาพรวมเนาะตรงไหนที่แบบว่ามันยังมีการไหลของของของเม็ดเงินของอสังหาได้อยู่เนี่ยก็จะไปดูว่ามันไหลด้วยวิธีไหนอาจจะเป็นลักษณะของอสังหาในแนวของ
อืม
การปล่อยเช่า
อืม
ถ้าเป็นลักษณะนั้นตรงนี้ไหลดีอ่ะบางบางพื้นที่ไหลดีก็คือเมืองหัวเมืองใหญ่ๆอย่างเงี้ยแต่รูปแบบธุรกิจแบบนี้อาจจะไม่ได้ไหลดีในแบบว่าตลาดต่างจังหวัดที่แบบว่าเป็นหัวเมืองเล็กๆซึ่งถามว่าภาพรวมดูไม่ดีแต่ว่าบางพื้นที่มันดีเห็นไหมฮะอันนี้อันนี้คือรูปแบบของของการที่แบบว่าคนที่ลงทุนอสังหาสามารถอยู่รอดได้อยู่ที่การศึกษาตลาดที่เหมาะสมกับการลงทุนที่ที่ใช่ก็จะทำให้เรายังอยู่ได้ด้วยการลงทุนของอสังหาริมทรัพย์ครับ
อืม อืมอืม อืม อืม อืม
ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะเติบโตด้านอสังหาริมทรัพย์เร็วๆนี้ผมกำลังจะเปิดคอร์ส วี ไอ พี Mentor ที่จะช่วยดูแลเฉพาะเคสของคุณ สนใจทักมาได้ที่ ไลน์ แอด แอท Joe Property ทักก่อนได้ก่อนมีที่นั่งจำนวนจำกัดครับ